คนละครึ่งพลัสก็ไปต่อไม่รอเหมือนกันนะคะ
ครับ
รัฐบาลยืนยันว่าคนละครึ่งพลัสใช้สิทธิ์ได้ถึงสิ้นปีนี้นะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดที่เหลือใช้ต่อได้เรื่อยๆ ไปจนถึงสิ้นสุดโครงการค่ะ ทางด้านคุณลลิดา เพริศวิวัฒนา ขออภัยกับเพริศวิวัฒนารองโฆษกรัฐบาลออกมาเปิดเผยนะคะว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง
ครับ
พลัส นั้นนะคะ บอกว่าถ้าหากประชาชนใช้สิทธิ์ไม่ถึงวันละสองร้อยบาท จะถูกตัดสิทธิ์นั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
อา
โดยรัฐบาลขอยืนยันนะคะว่าประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้เต็มจำนวน ไม่มีกำหนดยอดขั้นต่ำต่อวัน
ครับ
แล้วก็ถ้าหากยอดใช้จ่ายในวันถัดไปไม่ถึงสองร้อยบาท ระบบเนี่ยจะทยอยยกยอดไปใช้ได้ในวันถัดไป
ครับ
นะคะ ภายในระยะเวลาโครงการซึ่งเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ความสำคัญกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะ โดยมุ่งช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยในทุกพื้นที่ ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่านแอป G Wallet ได้ทั้งในร้านค้าทั่วไปและร้านค้าบริการรายย่อยนะคะ อย่างเช่นใครไปรับบริการตัดผมอ่าก็ใช้ได้นะคะ
ครับ อา
หรือจะไปร้านนวดแผนไทยร้านซักรีด ร้านอาหารคาเฟ่
ครับ
และบริการ เดลิเวอรี่ ที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนใช้สิทธิ์กันอย่างทั่วถึงนะคะ เพื่อกระจายรายได้ไปสู่ชุมชน
ครับ
แล้วก็สนับสนุนธุรกิจรายย่อยให้เข้มแข็งต่อไป เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ